ทำกิจกรรมมาอยู่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ถ้า58 68ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเรียกกันประจำอยู่
กำลัง เออใช่ใช่หลวงพ่อดำวัดช่างเหล็ก
แต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่า
ลืมเลย
ยังมีอะไรที่แบบติดอยู่ทำให้เขาเลื่อนไม่ได้นะ เราก็ต้องไปหาก่อนว่าเพราะอะไร
เออหลวงพ่อดำวัดช่างเหล็ก ใช่ใช่โอเคแค่นี้ก่อน
นี่ไม่เกี่ยวนะ อะไรครับ อะไรพี่
น้องเอ็ม
อ๋อ
น้องเอ็ม
เดี๋ยวแยกก่อนฮะ
ลืมไปลืมจุดธูปบอกหลวงพ่อดำวัดช่างเหล็ก ที่ดูแลอยู่เนี่ย
เอาจุดธูปดิพี่บอกเลยเดี๋ยว
ไปฝากอะไรเนี่ยเอาไปใช้ก่อน
ระวังระวัง
คนละกี่ดอก คนละหนึ่งดอก ดอกนี้ไม่ติด
เพียน เอากล้องไปตัวนึงไปถ่ายว่าเรากำลังจะทำอะไร
อ๋อได้
ตัวไหนได้พี่ตัวนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้เราถือไปสองอันสองมือ
นี่ เดี๋ยวเอานี้ออกแค่นั้นเอง
ถือไปเลยใช่ไหม
ถือไปเลยเดี๋ยวพี่เอาไมโครโฟนไปด้วย
พี่นำ ตอนนี้เรากำลังไปทำอะไรพี่
อ่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปอันนี้ก็ระวังสายนะวุฒเดี๋ยวเราไปจุดธูปบอกหลวงพ่อดำก่อน ท่านเป็น เขาเรียกว่าพี่ปัวพระที่ท่านดูแลที่นี่ในสมัยก่อนเนาะ
อืม
เป็นอดีตเจ้าอาวาสหรืออะไรสักอย่างนะ เพราะว่าเราอะจุดธูปที่เมน เนี่ยถ่ายพี่ปู เราจุดธูปที่เมนแต่เรายังไม่ได้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดนะ ตอนนี้พี่ปูก็ จุดธูปบอกแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่ วัด
ที่วัดช่างเหล็ก เราจะจุดธูปบอกก่อน
ตลิ่งชันนะ
ที่เขตตลิ่งชัน คือตอนเนี้ย เราเปลี่ยน player แล้วผู้เล่นก็ยังไม่ขยับนะถ้วยก็ยังไม่ขยับ พี่ปูก็ได้ จุดธูปบอกกล่าวหลวงพ่อละ คือเรามาเนี่ยเราจุดธูปที่เมนแต่เราไม่ได้บอกหลวงพ่อดำนะพี่ปู ความเป็นมาของหลวงพ่อดำ
ก็ท่านเป็นพระ น่าจะ200 กว่าปีครับสมัยอยุธยานู่นแหละอยู่ที่อยู่ในโบสถ์ใช่ครับ วันนี้มีอายุ200
อ๋อ
กว่าปีวัดเป็นวัดที่ผมบวชอยู่ บวชเรียนอยู่ใช่
อ่ะโอเคพี่จุดแล้วเรียบร้อย
ก็ มาก็ลืมจุดธูปบอกกล่าวท่านก่อนอันนี้ผมว่าจุดธูปบอกกล่าวท่านเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวดูกิจกรรมอีกทีหนึ่ง
ขอ
ทีนี้ก็ให้ทุกๆท่านนะครับจุด บอกกล่าวเจ้าที่กันอีกทีหนึ่งนะเจ้าที่ที่ดูแลสถานที่อย่างนี้ให้ เปิดทางให้พรายลงแก้วสื่อวิญญาณ
หลวงพ่อดำท่านเป็นพระ มีเหลืออีกไหมโอเคอ่ะ
สื่อคำถามก็ได้สำเร็จนะครับ
เดี๋ยวผมขอไฟแช็กหน่อยพี่
ไปเช็คที่ปู
ไฟแช็ก
ไฟเช็ค
ขอหน่อยพี่ปูเดี๋ยวผมเอาธูปเพิ่มก่อน
นี่มีสองนี่
เรามาทำกิจกรรมเราก็ไม่ได้มาลบหลู่อะไรนะฮะ
อ๋อ ผมขออีกสอง
โอเคพี่
กิจกรรมความเชื่อนะครับ
ถ่ายพี่ปูเดี๋ยวพี่อยู่
นำได้เลยพี่ครับ
นำขึ้นไปเลยได้เลยนะ
อ่ะ
นำท่องได้เลยครับถ้าจะ
เอาพี่ปูก็ได้พี่ปูนำพี่เอาท่องเลย
ก็เดี๋ยวเอาปักตรงไหนดีอะ
ปัก
ปักที่เดียวกันก็ได้ครับ
ที่ ตรงพื้นตรง
ได้อ่ะ ที่เหมาะสม อ่ะปูนำพี่ได้เลย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หลาย
มาเพื่อทำกิจกรรมสื่อวิญญาณ
มาเพื่อทำกิจกรรมสื่อวิญญาณ
มิได้มีเจตนามารบหลู่ท่านแต่ประการใด
มิได้มีเจตนาลบหลู่แต่ประการใด
ขอให้ท่านเปิดที่เปิดทาง
ขอให้ท่านเปิดที่เปิดทาง
ที่สถิตอยู่ในองค์พระ
ที่สถิตอยู่ในองค์พระ
ที่ข้าพเจ้านำมา
ที่ข้าพเจ้านำมา
ลงถ้วยแก้วและสื่อสารได้สำเร็จด้วยเถิด
ลงถ้วยแก้วและสื่อสารได้สำเร็จด้วยเถิด
ขอให้ท่านเปิดที่เปิดทางณตั้งแต่บัดนี้สาธุ
ขอให้ท่านเปิดที่เปิดทางนับตั้งแต่บัดนี้สาธุ
ไปปักกันลองดูที นี่ก็บอกกล่าวหลวงพ่อดำแล้วนะแล้วก็ ให้เจ้าที่ช่วยเปิดทางอีกทีนึง เพราะว่าวัดนี้มีอายุ200กว่าปีนะ200น่าจะ40ปีนะรวมถึงปัจจุบันนี้นะ เป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
พี่ปูบอกวันนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะ
ครับ
ตอนปลาย
น่าจะตอนปลายนะฮะ
โอเคเพราะว่า เรายังไม่เคยเจอนะเหตุการณ์ที่เรา เล่นแล้วแก้วไม่ขยับ
ปกติขยับตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ขยับเราไปเล่นที่หน้าเมนวัดบ้านเด่นอ่ะก็เคลื่อน แล้วก็ที่
ที่วัดช่างเหล็กนี่ก็ ส่วนมากญาติโยมแถวนี้ก็นับถือหลวงพ่อดำกันมากครับผมเองก็ลืมว่าต้องขอขมาหลวงพ่อดำ
โอเค
ขอให้ทำกิจกรรมกันสำเร็จนะรอบนี้
มีหน้าตากระดาษ หน้าตากระดาษจะเป็นประมาณนี้
อ่ะโอเค อันนี้ เริ่มกันยังไงก่อน
นะ สาธุเปิดที่เปิดทางเด้อเจ้าที่เจ้าทางวิญญาณทั้งหลาย ให้วิญญาณที่สถิตอยู่ในองค์พรายสื่อสารกับพวกเราได้สำเร็จ สาธุ
พอเปิดที่เปิดทางนี้นะครับ มาเรา
อ่ะลองกันใหม่
เอาพี่มาคนพี่ปูด้วยเลย
เอาด้วย
พี่ปูอยู่วัดนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อดำ
เอาน้ำมันนี่แหละ
ใครเปิดไว้ปิดเสียงนะใครเปิดไว้ปิดเสียงด้วย
อ้าวมันค้าง
ปิดเสียงเลยพี่ปิดเสียงปิดเสียง
เดี๋ยว
พอเปิดที่เปิดทางนี้ครับ เรา
มันช็อตตรงนี้เลย
ปิดไปเลยพี่
อ๋อ
ปิดไปเลยดีกว่า
ปิดไปเลย ปิดเสียงไปเลย
ปิดเครื่อง
ปิดเครื่องไปเลยจบนะ โอเค
นี่เอาน้ำมันนี่แหละ <laughs> ลอง ตายเยอะดี อ่ะ
แต่กล้องยังสว่างพอมองเห็นเนาะ
เองครับ
แล้วส่องไฟเข้ามาเลยก็ได้
ใครอีกคนนึง
มัน
ครบละเดี๋ยวขอก่อนเลย
สว่างไปนะ
อ่ะ
พร้อมยัง
อย่าบังเลยนะพี่
อ่ะยืนเฉยๆอย่างนี้
ปิดแค่
เดี๋ยวมาฝั่งนี้3 คนได้ไหม โอเค
นี่ถ้ารอบนี้แก้วขยับก็คือหลวงพ่อดำท่านเปิดให้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้บอกกล่าวหลวงพ่อดำท่าน
มาแล้ว
ไปยังพี่ปู
อ้าวพร้อม
ครับ
พ่อพายแม่พายเอ้ยที่สถิตอยู่น้ำมันก่อนนี้ หากท่านมาสถิตในแก้วแล้ว ให้กล่าวทักทายสวัสดี
จับไว้เขาเคลื่อนแล้ว เขาเคลื่อนแล้ว
ช่วยแล้ว
เฮ้ยขนลุกเลยอะ
ให้ไปตามคำสวัสดีนะครับพ่อพายแม่พาย
พี่ ปูมือจับตรงนั้นหน่อยพี่ปูมือจับไว้ บอกให้แม่ท่านเลื่อนหลบหน่อย
อย่าดันกันนะครับอย่าดันนะให้แตะเบาๆให้มาตรงคำว่าสวัสดีนะครับ
แต่เบาๆพี่ไม่ต้องเกรง
สาบานมาครับว่าไม่ได้มีใครเลื่อนครับ
สาบานเลย
สาบาน สาบาน
สาบานเลย
ไม่ได้ดันไม่ได้เลื่อนนะครับแตะเบาๆ
สาบานต่อหน้าหลวงพ่อดำต่อหน้าเมรุเลยว่า
ให้ตรงมาคำว่าสวัสดี
ไม่ได้เลื่อนสาบาน
มัน
ให้แม่ท่านหลบหน่อย
มาครับมาครับมาตรงคำว่าสวัสดีนะครับถ้ามาแล้ว
ดึงมุมไว้นะพี่
ผ้ามันย่นด้วยแหละเวลานั้น
ผ้าย่น
ใช่ พื้น พื้นโต๊ะมันเป็นแบบนี้
โอเคครับรับรู้แล้วครับ
ท่านเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ได้ถามเลย อยากถามไม่ถาม
พ่อพายแม่พายที่สถิตอยู่ใน น้ำมันขวดนี้ เป็นดวงจิตผู้หญิงมากกว่าหรือผู้ชายมากกว่าถ้าเป็นผู้ชายมากกว่าให้เลื่อนไปที่ชอช้างถ้าเป็นดวงจิตผู้หญิงเยอะกว่าให้เลื่อนไปที่ยอหญิง ไปเดี๋ยวนี้เลยครับ อันนี้ไม่ได้ดันนะนี่ผมสาบานเลยผมไม่ได้ดันนะผมแตะเบา
แต่เบาๆพอ
ๆถ้าดวงจิต พลายผู้ชายเยอะให้เลื่อนไปที่ชอช้าง
นี่คือเราบอ
ไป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 
กกล่าวหลวงพ่อดำแล้วนะ เรามาตอนแรกแก้วเราไม่ขยับเพราะเราไม่ได้บอกกล่าวหลวงพ่อดำวัดช่างเหล็ก
เป็นหญิงหรือชายครับดวงจิตไหนเยอะกว่าให้ไปตรงนั้นนะ ถ้าดวงจิตผู้หญิงเยอะกว่าให้เลื่อนไปยอหญิง
พี่ตัวอะไรอ่ะ
<laughs> มองไม่เห็น
พี่บอกให้แม่ท่านหลบหน่อย
ผ้ามันด้านหัวร้านมันย่น
ผ้า มันย่น
เข้าไปไม่ได้อะไปครับไปไปไปหญิงหรือชาย หญิงเยอะไปยอหญิง ชายเยอะไปชอช้าง ไปครับไปครับพ่อพายแม่พาย สาบานได้นะครับ ผมไม่ได้ดันนะต่อหน้าเมนนี่เลย
สาบานสาบาน
สาบานครับ
เอาพี่สาบานทุกคนนะ ไม่ได้ดันนะ
สาบานทุกคนไม่ดันไม่มีใครดัน
แค่แตะๆนะครับ
แต่อย่างเดียวเลย
ให้ไปที่ยอหญิงนะยอหญิงอ้าวเลยไปไหน
ยอหญิง
ไปผู้หญิงไงไปผู้หญิงไง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อมองไม่เห็น
ไปคำว่าหญิงเลย
ไปคำว่าหญิงเลย
โอเคครับ
ไฟสว่างพอป่ะเลื่อนไฟมาหาก็ได้
ขอบคุณพ่อพายแม่พายรับรู้กันแล้วนะครับ ขออัญเชิญพ่อพายแม่พายสถิตกลับคืนสู่ขวดน้ำมันเสน่ห์ราคะรุ่นนี้นะครับ
ให้ไปที่
อ่ะหนึ่ง
นับนับ
สองสามออกตรงนี้เลยไม่เป็นไรเชิญได้สาธุเอาขวดนี้เก็บไปใช้เอง
เชิญละ
เป็นไงบ้าง
อันนี้
ก็
อะไรบอกด้วยพี่
เอาน้ำมันมาลองนะครับ น้ำมันหลวงพ่อสุวัฒน์ท่านบอกว่ามีดวงจิตพรายเยอะกว่า 70 ดวง
อืม
ผมสงสัยว่าดวงจิตผู้หญิงผู้ชายเยอะกว่า
อืม
ถ้าชายเยอะให้เลื่อนไปที่ชอช้าง ถ้าผู้หญิงเยอะให้เลื่อนไปที่ยอหญิงครับ
โหขนลุกเลยเมื่อกี้
สาบานนะครับ ผมไม่ได้ดันเลย
สาบานสาบาน
แตะอย่างเดียว
สาบานสาบานไม่ได้ดัน
คือ ที่แก้วเราไม่ขยับเหตุผลเพราะว่าเราจุดขออนุญาตที่หน้าเมน แล้วก็ขออนุญาตดวงวิญญาณ แต่เราลืมไปอย่างหนึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอ่ะพอพี่ปูบวชที่นี่บอกว่าเราลืมไปจุดขอหลวงพ่อดำ
พอดีพี่ตีปทุมเขาบอกลืมจุดบอกหลวงพ่อดำหรือเปล่าเออใช่ครับเพราะว่าผมก็บวชมาที่นี่ผมก็ลืมไปว่ามีหลวงพ่อดำปกปักรักษาวัดนี้อยู่นะเหมือนท่านเป็นผู้ใหญ่แหละที่ว่าดูแล ผมก็เลยไปจุดธูปบอกกล่าวขอขมาท่านก่อนแล้วก็ขออนุญาตให้เปิดทาง ก็มาเล่นรอบสองก็เล่นได้สำเร็จครับ
เพื่อนเลย
แล้วไม่มีใครดันนะครับผมสาบานได้เลยผมไม่
สาบานสาบานสาบานไม่ดัน
สาบานครับไม่ได้ดัน
ไม่ได้ดัน
อ่ะโอเคทีนี้ต่อไปเป็นใครอ่ะพี่ปูต้องออกละต้องให้
ของจริงครับ
player เข้าละ
เปลี่ยนตัว player ครับใครจะลอง
มาเลยลองเลย
เดี๋ยวผมไปเอาแม่สวยมาอีกทีเลยผมอยากคุยกับแม่สวยอีกรอบ
เอาโอเคพี่เข้ามาเลยใครจะอ่ะพี่อ่ะคนแรกที่เข้ามานี่ยังไม่ได้คุยนะโอเค
เอาเลย
อ่ะ
ตั้งจิตให้นิ่ง
ตั้งจิตนิ่งๆ เวลาพูดพูดหนักแน่นพี่เหมือนพี่ปูเห็นปะพูดหนักแน่นไม่ต้องแบบนี่เลย ระวังเหยียบปลั๊กนะพี่สวัสดีครับ
ๆเดี๋ยวเอาน้ำมันมาแจกนะใครมา
สุดยอด
แจกทุกคนครับแต่ว่าเอามาไม่ครบก็ไล่แจกทีหลัง
หนึ่งสองสาม
คำถามหนักแน่น
พอพายไม่พายถ้ามาแล้วให้ไปที่คำว่าใช่ พ่อพายแม่พายที่ถึงคือพระสมเด็จ ปี58ถ้ามาแล้วขอพิมพ์ขอไปคำว่าใช่
ถ้ามันไม่หมุนกระดานมันลื่นไงอย่างเงี้ยเวลามันดันแล้ว ไม่เวลา มันเลื่อนแล้วอ่ะ มันติด
เหมือนขยับป่ะ เอาพี่พูดพี่
พ่อพายแม่พาย ถ้ามาแล้วให้ไปคำว่าใช่ ที่อยู่ในพระสมเด็จองค์เนี้ย ถ้ามาแล้วให้ไปคำว่าใช่
ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ดวงจิตเข้าไปที่แก้ว
ขอเชิญดวงจิตพ่อพายเข้าไปในแก้วนะถ้ามาแล้วขอไปคำว่าใช่
ไม่เปลี่ยน
ถ้ามาแล้วขอไปคำว่าใช่นะพ่อพาย
เดี๋ยวพี่เชิญออกก็ได้
ผมว่าพี่ปูต้องไปเป็น player ด้วยคนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
พี่เชิญออกก็ได้ครับ
เชิญพ่อพายแม่พายกลับมาอยู่ในพระก่อนนะ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เดี๋ยวผมลองออกอีกทีหนึ่งนะพี่ลองเข้าแท็บพี่แจ็คลองเข้าแท็บพี่แจ็คลองดู
อ่ะ เพราะว่าพี่แจ็คก็เรียกมาตั้งแต่วัดวังหัวแหวนแล้วนะ
อ่ะ4-5ครบแล้ว
องค์
เดี๋ยวลองดูรอบนี้ก่อน ก็ดำเปิดทางให้ด้วยนะครับเนี่ยผ้าเวลาแก้วเลื่อนมันติดพอยับ
ต้องจับมุมกันไว้นะ
เดี๋ยวไอ้นี่เลยพี่
ต้องดึงมุมไว้หน่อย
ตรงนี้มันย่นอยู่
อ่ะพี่เดี๋ยวขอไมค์ไว้ให้พี่แจ็คหน่อย
เดี๋ยวนะ เอาเรื่องนี้ขอจับ
ไม่เวลานั่นจับมุมมือไว้ดึงตึงมุมไว้ตึงมุมไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอไมค์ตอนนั้น
แล้วมือหนึ่งแตะแก้ว
ไว้ที่พี่แจ็คหน่อยพี่
เพราะว่าเนี่ยเวลาเลื่อนติดเงี้ย
ใช่
ไฟ
มันเป็นกิฟเป็นกิฟ
อ่ะลองดูกัน
แต่เมื่อกี้พี่ปูบอกกล่าวแล้วนี่นะ
ติดแล้วพ่อพายแม่พาย บอกกล่าวแล้ว
พี่ยกมือไหว้หลวงพ่อดำอีกรอบนึงนะขออนุญาตหลวงพ่อดำ
อ่ะ
โอเค เนี่ยไม่ติดวะ
นี่พอลม
เอาวางไว้ได้ไหม
ได้ครับวางได้เอ็มเคยวางอยู่
วางมาเลย
นี่ตรงนี้มัน
เอานะ
ระวังไอ้ตรงนี้ เดี๋ยวจับตกมุมไปด้วยนะ
ผมให้ตึงไว้
ให้ตึง
จับดันกัน
ไปยังหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม แม่พราย เข้ามาสถิตในแก้วนะครับ ถ้ามาแล้วให้ไปที่คำว่าใช่ นิ่งเลย แม่พายที่สถิตอยู่ในองค์พระสมเด็จองค์นี้ ขอให้เข้ามาสถิตในแก้วเพื่อสื่อสารกับข้าพเจ้า ถ้ามาแล้วให้ไปที่คำว่าใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอามือออกก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม
ติดอะไรพี่
แต่ปี68ไม่น่าเกี่ยว
เพราะว่าวันนั้นผมไม่ใส่อะไรเลยไง
วันนั้นไม่ได้ใส่อะไร
ใช่
ลองนำเลิกทีนี้เธอถามอีกครั้งก็ได้
พี่ปูฝาก
ดูฝากไว้
เอาอธิษฐานใหม่
เดี๋ยวผมดูกันนะมีอะไรไหม ไม่มีละ
สวัสดีครับ ผมมาถึงนี่แน่นอน
สวัสดีครับพี่เอาพี่เอ มาถามต่อใช่ไหม
นะ หนึ่ง สอง สาม
ดูเพื่อความบันเทิง
ขอให้แม่พายมาสถิตในแก้วเพื่อสื่อสารกับข้าพเจ้านะครับ หากมาแล้ว ให้ไปที่คำว่าใช่
เลื่อนเลื่อนครับพอพายไม่พายเลื่อนครับ เลื่อนไปตรงคำว่าใช่ครับ
แม่สัวครับ มาหรือยังครับ ไปสถิตที่แก้วนะครับ แล้วเลื่อนไปที่คำว่าใช่
มาแล้วให้เลื่อนไปคำว่าใช่นะครับ พ่อพายแม่พาย <coughs> ไปเร็วไปเร็ว เดินหน่อยครับเดินหน่อย
แม่พาย
หมดพลังแล้วมั้ง
แม่พายไปที่คำว่าใช่ครับ
แขนกระตุกนะวันนี้
ไม่มาเลยอ่ะ
แขนกระตุก
กำลังลุ้นอยู่เนี่ยกำลังลุ้นอยู่
หากมาแล้วขยับไปที่คำว่าใช่ครับ
ปูกระตุก
ไม่เลยเงียบเลย
พี่ปูต้องไปเป็น player ด้วยละ
ดูดู
เดี๋ยวเอาออกก่อนนะ
ดูตัดปูกระตุก
ออกกันนะ
เอาหนึ่ง สอง สาม
พี่ปูต้องไปเป็น player แล้วคนหนึ่งแล้วล่ะ
เดี๋ยวยื่นเป็น player หลักให้แล้วกันอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะใครจะลอง
ต้องไปเป็น player แล้วคนหนึ่งแล้ว
กลับแล้วเนี่ยผมขอลองเอาองค์นี้กัน
อ่ะ
เอาของพี่ปู
เอาใส่ถ้วยแก้วเลย
ใส่ถ้วย
ตั้งจิตนิ่งๆอธิษฐานเอา ไม่ต้องนะโมนะ
ก่อนที่พี่แจ็คบอกหลวงพ่อดำนะพี่
ได้เลย
รอบแรกไม่มีใครได้ดันอะไรนะฮะดู
แก้วนะพ่อพายแม่พาย
อ่ะพร้อม อ่ะมา
เอาพี่ปู
หนึ่งสองสาม
สองสาม
พ่อพายแม่พาย
ถ้าสถิตอยู่ที่แก้วนะเลื่อนมาตรงคำที่ว่าสวัสดีนะครับ
ขอให้มาสถิตอยู่ที่แก้วให้เป็นคำว่าสวัสดี
ไปแล้วไปแล้ว ต้องมีพี่ปู
ไม่ต้องดันนะครับไม่ต้องดัน ปล่อยธรรมชาติให้พ่อพายแม่พายเข้ามาเอง ผมไม่ได้แตะรากนะสาบานได้ แค่สัมผัส บนผิวแก้วเบาๆรับทราบครับพ่อพายแม่พายกับคำถามแรก
พ่อพายแม่พายวันนั้นที่รถผมทำเหมือนยางแตกเป็นเพราะพ่อพายแม่พายทำใช่หรือไม่ครับถ้าใช่ให้บีบคำว่าใช่ถ้าไม่ใช่ก็ไปคำว่าไม่
ไปครับไปไปเลย ไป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 
สาบานไม่ได้ดึงนะครับ
สาบานนะพี่ไม่มีนะ
ไม่ได้ดันครับสาบานได้แตะเบาๆครับแต่แค่ผิวแก้วครับ
ไม่ได้ดันแค่แตะ แตะ
ว่าแล้ว
ใช่อ้าว
ใช่
ขอบคุณครับคำถามสุดท้ายขอ3ตัวตรงพรุ่งนี้ ได้ไหมครับ
หืม
ถ้าได้บอกเลขเลย3ตัวตรง
ถ้าไม่ได้ก็ไปคำที่ลาก่อนเลยครับออกไปเลยครับ ไปไปพ่อพายแม่พายเร็ว
อ้าวอ้าว
<laughs> ลาก่อน
อ้าว อ้าวหัก
หักหนีได้ด้วย
โอ้โห
แล้ว
โอ้โหไป
เขาให้ไม่ได้
ไม่อยู่เลยให้ไม่ได้
ให้ไม่ได้
เขาให้ไม่ได้
อ่ะ
สุดมือ
เชิญพ่อพายแม่พายสถิตอยู่องค์เดิมนะครับ
เชิญกลับมาที่เดิมนะครับ
สาธุหนึ่งสองสาม
1 2 3
จบเลย
ไหน
เลี้ยวเลย
เอาพี่ไหนถามหน่อยสรุปเมื่อกี้ที่พี่ถามว่าเขาทำยางพี่รั่วใช่ไหมเมื่อกี้ยังไงเล่าให้หน่อย
ใช่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากผมแค่เอา58กับ ราคะ ไฟกันเฉยๆ
อ๋อ
แล้วจังหวะผมรีบไปทำงาน แล้วคือแบบ แล้วผมก็ขับมาปกติอะ ทางมันไม่อะไรอยู่แล้วใช่ไหม แล้วจังหวะ ผมจะบอกเขาว่าผม เดี๋ยวผมกลับมาเปลี่ยนให้นะผมจะไฟกลับคืนเหมือนเดิมแล้วผมไม่ได้ทำ แล้วผมก็ไปทำงาน ถอยรถขึ้นลานโหลดเสร็จอะไรเสร็จอยู่ดีเพื่อนมาบอกผมว่า ยางแบนยางแตก พอเสร็จปุ๊บผมก็มานั่งถอดล้อของผมแหละ ไปถึงไปอู่ไปปะยางปรากฏว่าช่างก็ดูผมก็ดูยางไม่แบนไม่มีรั่ว ก็เลยเรียกมาอีกคนมาดูทั้งทา แฟบก็แล้วอะไรก็แล้วก็ ไม่เจอรอยรั่วจนผมอัดลมเต็มที่60แล้วดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ไม่รั่วไม่ปกติทุกวันนี้ผมว่าใช้ยางเส้นเดิมโดยไม่ได้ปะด้วย ครับผมก็นั่นแหละผมลองแล้วไม่มาหาผมเนี่ยในฝันตั้งแต่เล่นผมและเล่นแล้วยางแบนโดนด่าด้วยวันนั้นแหละ
อ๋อเลยท้าทายประมาณนั้น
ใช่เมื่อกี้ท่านก็บอกนะสรุปเป็นท่านนะที่ทำ
ใช่
รับสารภาพเรียบร้อย
พายซื่อตรง
<laughs> โอเคครับ
อ่ะ
มากครับ
ผม
ต่อไปใครครับ พี่ปูเป็น player ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวยืนเป็นหลักให้มาเลย
พี่ปูยืนเป็นหลักว่าพี่ปูศิษย์หลวงพ่อดำบวชวันนี้
ได้ครับ บวชวันนี้มา7 พรรษาครับ
พี่หมุนไม่แล้วกันจะได้ได้ยิน
ไม่หลัก
เอาใครก่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่ะใครครับ
ลองกันไหม
เอาเลยคนละผมรอ
พี่เอ็ม
อ่ะ
ครับผมเอากลับ
เอาเลยก็ได้
เอาเลยเหรอ
เลยไหมพี่
เอาเลย
เดี๋ยวผมข้าวแฟนกินข้าวเพิ่งเข้าเวร
โอเคโอเคได้สวัสดีครับอ่ะเดินทางปลอดภัยนะพี่สวัสดีครับผม
น้ำมันขวดหนึ่งก่อน แจก
ครับ
ใครมาผมแจกทุกคนนะน้ำมัน
แจกน้ำมันนี่น้ำมันเมื่อกี้เรียกนะเมื่อกี้เรียกนะ
นี่เมื่อกี้เรียกเรียบร้อย
เมื่อกี้เรียก
วิ่งอย่างปี๊ดเลยนะน้ำมันนะ
ขอสามตัวตรงนี้ลาก่อน
ตรงที่ลาก่อนเลย
ได้ เขาบอกแล้วไงคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกไปแล้วสามตัวตรงไงที่ตอนที่ไปกำแพงเพชร
เขาไม่ให้นะเมื่อกี้
ลาก่อนเลย
เขาลาก่อนอ่ะ
โตใครโตเผือก
ใครครับผม
ยัง
พี่ๆมารอกันหลายคนแล้วอ่ะ
งวดนี้ไงรองวดนี้ไง
อ่ะ
ไม่มีใครอยากลองบ้างเหรอ
พี่ปูดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
อ๋อวันที่5นะเราต่อนะ
ต้องบอกกันด้วยนะว่าจะถามกี่คำถามนะระบุเลยว่าจะถามอะไรระบุไปก่อน
โอเค
แล้วก็ถามที่คำถาม ตั้งจิตให้นิ่ง
ปิดเสียงด้วยนะพี่ อ่ะระหว่างรอมีใครจะกระดานสู่วิญญาณไหม ตอนนี้ผมว่างแล้วเดี๋ยว นี่เลย
ไลฟ์สดไหม
น้องเอ็มน้องเอ็ม <coughs> น้องเอ็มเอาทีละกิจกรรมดีกว่าทัน
ได้แต่มันจะนานว่าพี่เพียวรอเยอะ
ไม่นาน
มา
อ่ะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแต่
แต่
แต่
ถามไม่ถาม
หากแม่พาย มาสถิตในถ้วยแก้วแล้วไปที่คำว่าหญิง
พายไม่พายเอ้ยถ้าสถิตแล้วไปนะ
พ่อพายแม่พายครับ ถ้าสถิตในถ้วยแก้วแล้วให้ไปที่คำว่าหญิงนะครับ
เดินครับเดินครับเลื่อนครับเลื่อน
ขยับให้ผมหน่อยครับ ขยับให้รับรู้หน่อยครับแม่พาย
เขาพายไม่พายเอ้ยอยู่แล้วหรือยังไปอยู่แล้วไป
ขยับหน่อยครับ
อันนี้ไม่ขยับเลย
แม่สัว แม่สัวไม่มาเหรอ ขยับหน่อยครับไปที่คำว่าหญิงหน่อยครับ
ไปแล้วไปแล้วไปไปเลยไปเลยไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไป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 
มาแล้ว
ไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โหใช่เลย
ใช่
ใช่
แม่สัว ผมขอถามหนึ่งคำถาม ทำไมไม่มาเข้าฝันผมบ้างเลย ไม่อยากเข้าหรือเข้าไม่ได้ ถ้าไม่อยากเข้าไปที่คำว่า ไม่ใช่ ถ้าเข้าไม่ได้ ไปที่คำว่าลาก่อน แม่สัวครับ
เดินครับเดินเดินไปเลยไปเลย มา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 
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
อ่ะ ลาก่อนก็ออกแล้วหมด
ขอบคุณแม่สัวนะครับ เชิญมาสถิตในองค์พระเหมือนเดิมครับ1 2 3